ค่ะสวัสดีค่ะ สมพรดาวจรัสแสง มณีสีมาล่ำในก่อน ชวนคนไทยสามัคคีกันเนาะค่ะเป็นก่อนของอาจารย์บุญชูกวีพันธ์เนาะ เพิ่นประพันธ์ให้สมพรเป็นพลล่ำ ค่ะ โอ้ย โอ้ ย สาวเอ๋ยเพิ่นว่าสาวลงสู่สนตั้งแต่แฟนควงถือเขาต้มบ่หูเมือง นุ่มบ้านไก่ไทยเหนือ น้ำมังเพื่อเพิ่นบ่ เอา บาดเสียวพัดแม่นแท้ แม่นโค ตัว นานายเด สายนั้นเพ โอ้ ยโอ้ยเด น้อง แล้วมาบัดนี้แล้วคุณแม่ตกมาอดบอนคลองน้ำอยู่ทงไหลลงหนอง ไหลตามคลองวังวันจากฝั่งเขินดาวไข่ทาง ป่าอยู่ทั้งยิงหวยกะบืนตายลงน้ำใหญ่กบเขียดหอยกันหมูกุ้งห่างให้สุนฝน บ่าวและสาวพากันน้ำสั่งสู้เจ้าหัวยัวอารามหลวงพากันไล่ล่าของปองกุฏิ หลังกวง ส่งหันกวางได้สึกขาลาผาสังฆะติงผาดเบียงไล่มันกังสีเหลืองว่าทั้งแม่ออกคำผู้นำเข้าทรงจังหัน ตกมาบ้านบ้านองเอกสะพันยวงตรัสเป็นธรรมังสอนบอนพระองค์เอ้ยสิสุนสิ้น พระนั้นพินผ้าอยู่ในคนลูกขาต้นหังคู่ทั้งคู่ศาสนา องค์พระสัพพัญญู ว่ามาถึงเดอบอนคอนเกลือคอนไม่ไกล วัง จักปันใดจังสิยังฝังหากยังลงดินจักปันใดเด้น้องที่เป็นหินล้องทานหาโท ขันแก้ว ให้เอ่ยไทยให้เป็นแก้วเกี่ยวมันพันกันคือเสื้อขาวเส้นหนึ่งสั้นเส้นหนึ่งยาวสาวมาถึงจองไว้ให้ไทย มันอย่าหวั่นไหว พระองค์ตรัสบอกไว้เฮาย่างทางสายกลางอย่าได้หลงทางเที่ยวโอ้ยเปียวกายบ่มี เพื่อน เป็นคติเตือนสีแนวทางนี้บ่มีพลาดถ้าขาดลักหยุดแล้ว โอ้ยแนวสิกัน แม่นบ่มี แน่น้องยายเอ้ยโอ้ยน้อยายเอ้ย